ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม The Sims สาม Generation part ที่ สิบแปด นะครับ ปกเปลี่ยนปกคลิปใหม่อีกแล้ว ไม่ได้ลงคลิปมา ประมาณ ห้าหก วันหรือ เจ็ด วัน ประมาณ อ่า ห้า วัน น่าจะอย่างนั้นนะ ก็ไม่ได้ลงคลิปเลยเพราะว่างานเยอะจริงๆ ก็วันนี้เลยมา stream แทนนะครับ ที่แรกกะจะไม่ stream นะวันเนี้ย แต่ว่าทำคลิปไม่ทันเลยต้องมา stream แทน ก็วันนี้เราอยู่ใน เอวินกับอ่าลูน่าเหมือนเดิมนะครับ จาก part ที่แล้วเราวูฮู้ไปใช่ไหม แล้วก็อ่าไม่เห็นอ้วกสักทีเลย ก็ได้ให้วูฮู้ในลิฟต์เป็นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่เห็นมันจะ มีลูกเลย <laughs> หรือว่ายังไม่ถึงเวลานะ ไม่รู้เหมือนกัน
Bompashenadu ki son shebu ki zaspato. Shiana bisadin fu manufare nobu fahata sinawa.
สวัสดีคนที่มาด้วยนะครับ เมื่อกี้อ่าปรับไมค์มาก็ไม่รู้นะว่าเสียงไมค์พอดีหรือเปล่านะ
Go Sinatiwa Fanjati
ก็ไม่ได้ stream นาน <laughs> ประมาณห้าหกวันประมาณนี้
Shiana bisadin fu manufare
กดแล้วใช่ไหม ใครมาก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมานาน ต้องการยอดวิว ตอนนี้เนี่ยยอดวิวทะลุสามล้านวิวแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยอดวิวทะลุสามล้านวิวแล้ว ก็ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นยอดวิวที่เสียหายไปกับ ห้าหก วันก่อนที่ไม่ได้ลงคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเดี๋ยวจะลงคลิปสร้างซิมแล้วกันเนาะ มาลุ้นกันว่าจะเป็นซิมอะไร วันนี้ทำแพนเค้กด้วยเนี่ย เพิ่มเสน่ห์ด้วย แล้วก็หยิบหนึ่งจาน เฮ้ย ไม่ ไม่หยิบ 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 ให้ลูน่ามากิน คุยแชทเหรอ อ้าว โอเค เพิ่มเสน่ห์ เออ แล้วก็หยิบหนึ่งจานยังไงเนี่ย อืม อ่ะ โอเค เอวินหลบ เอวินหลบ ก็ ฝนตก ฝนตก เดี๋ยวมานั่งดูทีวีดีกว่า อืม โอเค นั่งดูทีวีไป กดให้แล้วใช่ไหม ขอบคุณครับ ใครกดไลค์แล้วก็ ขอบคุณมากๆ แต่ว่ากดติดตามด้วยก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย <laughs> ใครที่มาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามปุ่มสีแดงๆด้วยนะครับ คำว่าติดตามกดให้ด้วย ขอร้อง <laughs> เออ คือหายไปนานก็ อืม งานยุ่งจริงๆเลยไม่ได้ทำคลิปเลยอะ แต่เดี๋ยวก็หยุดสามวันติดใช่ไหม หยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์ หยุดสามวันติดก็มีเวลาทำคลิปแล้ว ก็ เออ ถือว่าดีนะครับ ที่ได้มีเวลาทำคลิป อืม โอเค ทำไม อ่าลูน่าไม่เห็นท้องสักทีอะ อืม แล้วมากินท่ามกลางสายฝนเนี่ยนะ <laughs> ได้บรรยากาศดีมาก ตอนนี้ย้ายเมืองใหม่แล้วก็ย้ายบ้านใหม่แล้วนะครับ สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้คลิปแรกนะ ก็ย้ายมาอยู่เมืองอะไรนะ ซันไลท์อะไรสักอย่าง วันนี้ขอให้ลูกแฝดโอเค ดูซิว่าจะได้หรือเปล่า กดไลค์ให้พี่ชอบพี่มากๆขอบคุณครับ อยากให้เม้นกันเยอะๆ ไม่มีเพื่อนคุย แบบไม่ได้ลงคลิปมานานนี่ก็แบบเหงา <laughs> คือปกติเนี่ยถ้าลงคลิปก็จะมีคอมเมนต์เด้งขึ้นมาใช่ไหม แต่ว่าไม่ได้ลงคลิปก็ไม่มีคอมเมนต์เด้งเข้ามาเลย ก็แบบ ช่องเงียบไป ยอดซับก็เพิ่มน้อย อืม ก็เลยมา stream สดแทนเผื่อ <laughs> คอมเมนต์จะเยอะขึ้น เพราะว่าจะได้อ่านด้วย สู้ๆนะคะ พักผ่อนเยอะๆ ขอบคุณครับ กดแล้วกดแล้ว โอ้ยร้อนอ่ะ อ๊บแป๊บนึงอ่ะ อืม โอเค ล้างจาน งงมากว่าทำไมถึงไม่ไอ้นี่สักทีอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเราให้ดูห้องนี้ดีกว่า ห้องสำหรับเด็ก นี่ห้องนี้เป็นไง ไม่มีอะไรเลย นอกจากเปเด็กกับกระโถน แล้วก็ที่ห้อย ที่ห้อยอะไรไม่รู้ ที่ห้อยหลอกเด็กอ่ะ ให้เด็กมันเป็นอะไรไม่รู้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาชมเมืองกันดีกว่า ตามติดชีวิตลูน่ามั่ง เพราะว่า อ่า สิบ part ที่ผ่านมาเนี่ยก็มัวแต่เล่นเอวินใช่ไหม เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นลูน่ากัน วันนี้จะได้ลูกแฝดหญิงหรือแฝดชายนะ เมื่อไหร่จะออกลูกนั่นนะสิ อะไรนะ เล่น จี ที เอ ห้า ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เราจิน ถ้าเกิ <laughs> ดว่าใครอยากให้เราเล่น จี ที เอ เนี่ย ส่งเกมมาเลยนะ เออ ส่งเกมมาเลย เดี๋ยวจะเล่นเลย อ่ะ โอเค ทำไมเมืองมันยังไม่โหลดอ่ะ อืม คือมัน stream ด้วยละมั้งเนี่ย มาเลยดึงความแรงของคอมไป เอ่อ วันนี้ไปที่ไหนดี สวนสาธารณะเหรอ อ่ะ โอเค ไปคนเดียวดีกว่า ไม่อยากไปหลายคน ย้ายมาอยู่คอนโด คิดยังไงเนี่ย แต่งงานมีครอบครัวแล้ว ย้ายมาอยู่คอนโด <laughs> เขาไม่อยู่บ้านกันเหรอ งงเลย อืม ไหนดูอยู่กี่คน ยี่สิบสี่คน กดไลค์ยี่สิบสอง เย่ ขอบคุณสำหรับไลค์ยี่สิบสองคน ดูยี่สิบสี่ ทำไมกดไลค์ยี่สิบสอง <laughs> ใครชอบก็กดไลค์ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องกดอะไรเนาะ มาดูเฉยๆก็พอ โอเค ลงลิฟต์แล้วนะครับเนี่ย เออ ใช่ The Sims สี่ สิบ อะไรนะ City Living อะ คืออยากเล่นโคตรๆเลยอะ แต่ว่าเรา เรายังไม่อยาก อุ้ย โดน โดน โดนรีบ ยังไม่มีงบที่จะไปซื้อ ถึงแม้ว่ามันจะลดราคาแล้ว แต่เราก็ยังไม่มีงบที่จะไปซื้อจริงๆนะ เออ โอเค วิ่ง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  อะไรเป็นไร ฮึบกางร่มด้วยนะ มีร่มเป็นของตัวเองแล้ว อันนี้มันเป็นร่มอะไรร่มกันแดดหรือเปล่า โอ้โห แล้วจะวิ่งไปอะนะ โอ้โห ลูน่าสตรองมากๆเลย ชื่อเมืองอะไรครับ ชื่อเมืองอ่าซันไลท์ทิศหรือเปล่าจำไม่ได้ เอ่อแล้วก็อะไรอะอยากให้ไลฟ์ อินเหรอ คืออะไรอยากอยากอยากให้ไลฟ์อีกใช่ไหม นั่งแท็กซี่ไปอ่ะเพราะว่ามันไม่มีที่จอดรถนะครับเนี่ยอืมเดี๋ยวจะให้ชมเมืองด้วยเป็นไงสวยไหม มันไม่โหลด <laughs> เป็นเป็นเกาะนะครับ เป็นเมืองที่มันเป็นเกาะอ่ะเออ ซึ่งเป็น เกาะทะเลอันดามัน <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ เออ มาเที่ยวท่ามกลางสายฝน นี่ ที่ไหนวะ ลงมาที่ไหนเนี่ย อันนี้ได้ข่าวว่าเป็นร่ม อ่า กันแดด ทำไมมาถึงมากางกันฝนได้ อืม รู้สึกอยากอ่านหนังสือเหรอ อืม เดี๋ยวแล้ว ปาร์คมันอยู่ที่ไหนอะ ร่มกันฝนสีรุ้ง พี่ใช้ Windows อะไรใช้ Windows แปด ครับ ตอนนี้อยากใช้ Windows สิบ มากๆ แต่มันอัปเดตไม่ได้สักที ว่าจะซื้อคอมใหม่แล้วค่อยอัปเดตนะครับ เร็วๆนี้เนี่ยเดี๋ยวจะซื้อคอมใหม่แล้วนะครับ เป็น อ่าคงจะเป็นโน้ตบุ๊กก็แหละ รุ่น ASUS R อาร์ โอ จี ห้าศูนย์หนึ่ง อะไรเนี่ยแหละ สักอย่าง สี่หมื่นกว่าบาท อืม โอเค แล้ววิ่งไปไหน มันตกปลาได้ใช่ไหม ทำไมมันดูไม่มีอะไรเลยล่ะ เฮ้ย เดี๋ยว คนนี้ใคร ชาวบ้านหรือเปล่า อืม อันนี้ใครเข้ามาลอยกระทงทิ้งไว้เนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าว่ามีอะไร มันจะเป็นบันไดขึ้นนะครับ ตรงเนี้ย ใครเคยมามั่ง มันส่องดาวตกได้อะ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งมาที่นี่ วิวสวยมากใช่ไหม ทะเลสวยใช่ เมืองนี้ อ่า วิวสวยมากๆ ถ้าปรับภาพสูงเนี่ย คือภาพมันจะสวยกว่านี้นะ อยากอะไรอะพี่เล่น Roblox อะไรใช่ไหม คือลองติดตั้งแล้วมันติดตั้งไม่ติดนะครับ มัน เหมือนกับ คอมมันไม่รองรับตัวเกมก็เลยไอ้นี่ไม่ได้ อืม โอเค กางร่มขึ้นมา เดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวคลิปต่อไปที่จะลงเนี่ย เดี๋ยวจะลงคลิปไอ้นี่สร้างซิม create a sim อะนะ ซิมหนึ่งให้ทายกันว่าเป็นซิมอะไร เอ่อ มีร่มใช่ไหม มาเดี๋ยวส่อง มองอะไร มองพระอาทิตย์เหรอ ช่วงสุริยุปราคา คลิปที่จะลงก็จะมีสร้างซิมนะครับ แล้วก็จะมีคลิป น่าจะ คิว แอนด์ เอ มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ เดี๋ยวจะลง คิว แอนด์ เอ ให้ พี่ Windows สิบ ไม่ดีเลย พี่กำลังใช้อยู่ Windows แปด ดีสุดจริงเหรอ Windows สิบ ไม่ดีเหรอ เห็นของคนอื่นใช้ Windows สิบ เนี่ยคือมันลื่นนะ มันปุ๊บ ไม่รู้ว่ามันดูไฮเทคดีก็เลยแบบอยากลอง ถ้าไม่โอเคก็เดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็น Windows แปด ก็ได้ ตอนนี้ใช้ Windows แปด ก็อยากลอง Windows ใหม่ๆ <laughs> เผื่อมันมีลูกเล่นอะไรอย่างนี้ไง อืม เฮ้ย เห็นอะไร เอเลี่ยนเหรอ เออ ดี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  ตอนนี้เนี่ยภาพสามารถดูได้แค่ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ ถ้าอยากดูแบบชัดๆเนี่ยให้มาดูย้อนหลังเอา มันจะเป็นแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ให้ YouTube มันจะประมวลผลให้เป็นแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อะนะ เออ ไปไหนดีล่ะเนี่ย คืออยากไปงานเทศกาลอ่ะ แต่ว่า แต่ว่าไม่รู้ว่างานเทศกาลมันอยู่ตรงไหน อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับ นี่โรงเรียน อะคาเดมี่อะไรก็ว่าไป เออ เมืองนี้มันใหญ่นะครับ ใครว่าเมืองนี้ไม่ใหญ่นะ เดี๋ยวไป จิบกาแฟเหรอ อะไรอะ The Hot The Hot Hot อะไรสักอย่าง ไป อะไรอะ พิมพ์อะไรอะ หนึ่งศูนย์สอง ยู หนึ่งสองหก ยู อะไรอะ น้องพิมพ์อะไรของน้องอะ ส่วนอันนี้โหลดมาเหรอคะ สวยจัง มันเป็นต้องลงภาค เออ อะไรนะ ไม่แน่ใจว่าภาคอะไร มันมีหลายภาค <laughs> แต่ว่าเป็นเมืองที่อยู่ในเกมนะครับ ไม่ใช่เมืองที่โหลดมานะ อยากให้พี่เล่นเกมกับพี่ลินเดเลจัง โอ้โห ถ้าเล่น ถ้า ถ้าเล่นกับพี่ลินนี่คือแบบดีมากๆ <laughs> อันนี้อะไรคุยกับใคร ทำให้หนาวจับขั้วหัวใจ คืออะไรวะ ก็จะมาทำคุณใสใส่เราเหรอ หรืออะไร เขาเห็นว่าเราหน้าตาดีแน่ๆเลย เขาถึงจะมาทำคุณใสใส่เราใช่ไหม มนุษย์ป้าคนนี้ อืม โอ้ยวิ่ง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  งงมากอะ ทำไมไม่ท้องอะ คนนี้ใช่ไหมที่จะมาทำคุณใสใส่เรา ไม่เอาดีกว่ากาทิ้งไป อันนี้อะไร รู้สึกอุ่น ฝนเพิ่งตกไม่ใช่เหรอ ทำไมมันอุ่นแล้ว นานหรือยัง บ้านพี่น้ำท่วมไหม บ้านพี่โซนไม่ท่วมนะครับ เนี่ยยังแห้งแล้งอยู่เลย <laughs> มันไม่แห้งหรอกแต่มันหนาว มันเลยแห้ง เอ้างง ช่วงนี้อากาศมันหนาวอ่ะ เออ ไม่อยากลุกไปไหนเลย เอาจริงๆนะ วันนี้ วันนี้ตื่นอะเกือบเก้าโมงเนี่ย เป็นไง เป็นไง ไม่ท้องสักทีเนี่ย ไม่รู้ว่ากินอะไรมาหรือเปล่า ทำไมถึงไม่ท้อง ทุกคนชวนคุยหน่อยอย่างเงียบ ชวนคุยหน่อยชวนคุยเรื่องอะไรก็ได้อยากเล่าเรื่องชีวประวัติอะไรของตัวเองก็เล่ามาเดี๋ยวจะอ่าน โอเคตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปจิบกาแฟ ที่เดอะฮอตอะไรสักอย่างสปอตหรืออะไรเนี่ยแหละ ก็มันเมืองนี้มัน <laughs> มันลื่นนะครับแต่ว่ามัน stream ด้วยมันเลยดู lag ๆแต่จริงๆแล้วมันไม่ lag นะแต่ว่ามัน stream มันเลยดู lag อืม ตอนนี้มีเงินอยู่หกหมื่นตอนนี้เราต้องเก็บเงินนะครับเอาไว้เลี้ยงลูกด้วยนะ ยังจะไปซื้อรถซื้อบ้านใหม่อะไรยังไม่ได้ อืม ถ้าเมืองมันโหลดเนี่ยมันจะสวยกว่านี้นะครับแต่ว่านี่เมืองมันไม่โหลดมาเลย มันดูแบบขาดขาดหายหาย จังหวัดผมหนาวมากเลยครับพี่เล่น Minecraft Mod The Sim เออใช่ตอนนี้อ่า ยุมก็คือคนที่เล่น Minecraft กับพี่โซนเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวจะ ลง Mod The Sim อะไรสักอย่างแต่ว่าน่าจะรอให้จบโปรเจกต์นั้นก่อนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำเลยสักที แล้วก็น่าจะบั๊กของเกมเหรอผมชอบ The Sim พี่เล่าเรื่องอะไรก็ได้ให้ฟังหน่อยเรื่องอะไรดีล่ะ <laughs> มันมันมีเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตเราหลายอย่างมาก อืม เออเนี่ยเดี๋ยวมาเล่าเรื่องความฝันกันดีกว่า ใครเคยฝันแบบ ฝันว่ากำลังนอนอยู่แล้วไอ้นี่เปล่าอะไรนะ สะดุ้งตื่นออกมาเพราะว่านึกว่าตัวเองตกจากที่สูง เดี๋ยวแล้วมันเข้าไปในนี้ยังไงอ่ะอันนี้ไง ใครเคยฝันว่าตัวเองกำลังตกจากที่สูงบ้างแล้วก็สะดุ้งตื่นออกมาแล้วก็โล่งอกว่ามันไม่ใช่ความจริงเออมันเป็นความฝันที่ เราชอบความฝันแบบนี้มากๆเลยอะ เราชอบนะใครใครใครไม่ชอบ อันนี้ใครเนี่ย ทำความรู้จักก่อนดีกว่าเราต้องทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านนะครับเผื่อเวลาเราจัดงานปาร์ตี้เขาจะได้มาที่นี่ได้ มาทันมาทัน ซิมสี่กับซิมสามชอบอะไรมากกว่าชอบเดอะซิมสี่นะครับเพราะว่าเดอะซิมสี่ภาพมันสวยมากๆใครมีคำถามใครมีเรื่องอะไรอยากชวนคุยรีบชวนคุยมาเลย อุ้ยเมืองอุ้ยภาพสวยว่ะสวยว่ะ
Rafia.
เฮ้ยภาพสวยโคตรเห็นว่ามันเมืองมันสวยมากๆเลย เออดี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 ใครลงภาคไอเนี้ยภาคอะไรจำไม่ได้อ่ะมันจะมีเมืองนี้ติดมาให้อ่ะ เป็นมิตรเออพูดคุยเกี่ยวกับฝน
Chulabaka,
อืม
Nufta. Repna Webni.
มีคนเคยฝันอย่างนั้นใช่ไหมเออใช
Barba Dronzi Rakamiash.
่
Wefujad Habla.
Habadrag.
เออคุยซะเออ
Easy Perfect.
<laughs> เป็นเรื่องเป็นราว
Wakasi.
แล้วว่ายน้ำได้ไหมเนี่ย
Uh-huh.
เล่นอะไรอะ windsurf เหรอ
Winston.
เออลองดูก็ได้ไม่เสียหายไม่ใช่ว่าเปลี่ยนชุดนานอีกนะ คือเราแก้บั๊กของซิมมันนะครับซิมมันก็จะเปลี่ยนชุดเร็วขึ้นนะ แต่บางครั้งก็จะเปลี่ยนช้า ถ้าสังเกตเราเปลี่ยนปกคลิปใหม่แล้วนะปกคลิปสวยไหม <laughs> อืม ดูเป็นทะเล <laughs> ถ้าโดนสึนามินี่คือแบบโดนทั้งเกาะเลยนะเนี่ย <laughs> เพราะมันแบบเกาะมันไม่ค่อยสูงนะครับมันเป็นแบบแค่เนี้ยตื้นๆอ่ะ อ้าวขึ้นแท็กซี่ไปเหรอ คืออะไรงงทำไมขึ้นแท็กซี่ไปอ่ะไหนบอกจะไปเล่นอะไรนะ windsurf ไม่ใช่เหรอ พี่อาบน้ำยังครับอาบแล้วโหใครไม่อาบน้ำตอนเช้าอ่ะ อ้าวแล้วทำไมถึงไม่ไปสักที เอ้าแล้วก็ลงมาเหรอ ล่องเรือ ไปล่องเรือตรงนู้นดีกว่าล่องเรือล่องเรือล่องเรือ
Lord, Lord
เอากลางร่มเอาเดี๋ยวทำไมกลางร่ม เออนะล่องเรือ อ้าว ทำไมนั่งแท็กซี่เออ ขี่แค่เนี้ยเหรอ อืมงั้นกลับบ้านเถอะเนาะมันมืดแล้วมัน เดี๋ยวมันมองอะไรไม่เห็นกลับบ้านดีกว่า พี่ครับไก่กับไข่อันไหนเกิดก่อนกันครับเป็ดครับเกิดก่อน ปะกลับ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  คืออาจจะมีเสียงรบกวนนะครับเนื่องจากเราไม่ได้อัดที่ห้องนอนของเรานะอาจจะมีเสียง ผ่านไปก็ช่างมันนะ ตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วก็อยากขับถ่ายแล้วก็อาบน้ำแล้วก็นอน <laughs> ทำไมชีวิตมัน ต้องการขนาดนี้ออกเดทกับเอวินโอ้โหแต่งงานแล้วยังต้องอยากออกเดทกันอยู่เนาะ อืม ชื่ออะไรชื่อโซนนะครับ ใครที่เพิ่งติดตามช่องเราเนี่ยถ้าอยากพูดคุยเนี่ยอยากให้ไปพูดคุยกันที่เฟซหรือไม่ก็ที่ที่ YouTube มากกว่านะที่คอมเมนต์ YouTube มากกว่านะเพราะเราจะหาเม้นเจอได้ง่ายกว่าลิงก์เฟซลิงก์เพจอย่างอยู่ใต้คลิปอยากให้ไปคุยกันที่นั่นหรือไม่ก็คุยกันที่คอมเมนต์ ใต้คลิปนี้ ฮ่าฮ่าใช่เหรอครับ อยากให้ลูน่าเป็นนางเงือกจังเดี๋ยว เดี๋ยวให้ลูกของอันนี้เป็นนางเงือกเดี๋ยวไม่ดีดีกว่าอย่าเพิ่ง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 ไปไกลขนาดนั้นคืออยากให้ เล่นซีรีส์วายให้จบก่อนตามที่น้องๆ request มาก่อน โอเคนะ อืม พี่รู้จักเป็ดไอดอลเออยังดูอยู่นะเป็ดเป็ดไอดอลน่ะอืม อันนี้เสียหรือยังเนี่ย คุณภาพแย่ อ่ะ โอเค ทำความสะอาด เดี๋ยวขับถ่ายก่อนดีกว่า ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย ใช้ห้องน้ำ
Oh, Kibla.
แล้วก็ทำอาหาร เสิร์ฟอาหารเย็น โอ้ย เดี๋ยวให้เอวินมาทำดีกว่า เอวินเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหาร เสิร์ฟอาหารเย็นเราเป็น อืม อะไรดีวะ <laughs> สตูพิศวง อ่ะ โอเค ตอนนี้เนี่ยเราต้องหาเงินเข้าทุนครอบครัวนะครับ เพราะว่าเงินมันเหลือแค่หกหมื่นอ่ะ แล้วก่อนลูกจะโตอ่ะ เงินแบบ หมดพอดี อยากให้เป็นลูกแฝด มาทันนะมาทัน ใครมาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วย ขอร้อง คือเราจะบอกทุกคลิปนะว่าให้กดไลค์กดติดตาม <laughs> คือมันเป็นสิ่งที่ยูทูบเบอร์ต้องการนะครับ เพราะว่ามันเป็นกำลังใจไง ใครทำ YouTube ก็จะรู้ดีนะว่า ยอดไลค์ยอดวิวเนี่ยเป็นสิ่งที่ผลักดันเรา เออ ก็อยากให้ กดไลค์กันเยอะๆ เฮ้ยทุกคนมาเดามาเดากันดีกว่าว่าคลิปที่เราจะ สร้างซิมในคลิปหน้าจะเป็นซิม คือจะจะเป็นซิมอะไร เออมาเดานี้กันดีกว่า บ้านสวยมากอยากโหลดมาเล่น เป็นคอนโดนะครับ จากเว็บ the sim resort dot com นะ พี่ไม่ค่อยเล่นเฟซเลยเล่นอยู่นะเล่นอยู่นะ แต่แค่แบบไม่ค่อยโพสอะไรมากมาย ใครโทรมา ฮัลโหล อ่า รับโทรศัพท์
Nino Tagorel
อะไรอ่ะ
Xenotigua Flanja Tweeb.
โอเคไหนนะ ถึงไหนแล้ว ใน The Sims สี่ ทำยังไงให้ลูกผู้หญิง อ่า อันนี้มันมันยังไม่มีวิธีตายตัวไม่ใช่เหรอ เพราะว่าใน The Sims สี่ เนี่ยมันมีแอปเปิลแล้วเหรอ มันมีแตงโมแล้วเหรอ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับ อะไรอ่ะ ใครดูด้วยคอมกดหนึ่ง ดูด้วยโทรศัพท์กดสอง เออ อะไรเนี่ย สองหนึ่ง สองหนึ่ง อะไรเนี่ย อ้าว จะไปนอนแล้ว เดี๋ยวให้ลูน่ามากินข้าวดีกว่า แล้วทำไมลูน่าไม่ท้องสักที หยิบชาม แหม สบายเลย สบายเลยเนี่ย อุ้ยซิมไม่โหลด เมืองสวยไหมเนี่ย ทุกคนดูให้หน่อย เมืองสวยเปล่า <laughs> ถามกี่รอบแล้ว ดู ดูยังไงก็สวยนะเมืองเนี่ย โอ้โห ทำไมใส่อะไรนะ ตีนกบเหรอ เขาเรียกว่าอะไร เออ ตีนกบ ใส่มาทำไม รู้สึกว่าพี่อ่านช้ามันไม่ได้อ่านช้านะครับแต่ว่ามัน delay รู้จักคำว่า delay หรือเปล่าคือมันจะ ล่วงหน้าไปก่อนประมาณสิบวิอะไรประมาณนี้แล้วมันก็ค่อยขึ้น คือรายการสดเนี่ยคือคือมันไปพร้อมกันแบบไม่ได้มันต้องแบบ delay ก่อนเผื่อสัญญาณมันขัดข้องนะครับ กินข้าวหรือยังกินแล้ว
Mm. Mm.
พี่ไม่เล่นภาพแวมไพร์แล้วเหรอครับไม่เล่นแล้วไฟล์ save หายเลยไม่เล่นแล้ว แต่ว่ายอดวิวดีนะแต่ว่าไฟล์ save หายเลยไม่เอาต่อแล้ว
Mm. Mm.
พี่สดกี่ชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
Mm. Mm.
stream แค่ครึ่งชั่วโมงนะไม่งั้นเดี๋ยวคอมมันจะค้าง ถ้าคนคอมเมนต์เยอะก็อาจจะต่อถึงหนึ่งชั่วโมงนะแต่ว่าคอมเมนต์น้อยก็อาจจะไม่ต่อแล้วเออพอแค่นั้น
Mm. Mm.
ทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวให้นอน ไปนอน ดูดิเอวินนอนก่อนแล้วเนี่ย อืม นอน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  สวยมากใช่ไหมเมืองสวยเออโอเค เออดีที่ได้แบบพูดคุยกับทุกคนมันก็เออเหมือนเราแบบเล่นไปพร้อมๆกันสำหรับคนที่ไม่มี The Sims ก็มาดูถ่ายทอดสดก็จะเหมือนกับว่าเราเล่น The Sims ไปด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออใช่แหละ
Withasterna Nushta.
ไปไปไป พี่ไม่เห็นตอบเลยก็ต้องยังไม่เห็นถามคำถามเลยพี่จะตอบยังไงอะ โอเคอ่ะ มีใครจะชวนคุยก็เมนเมนมาเพราะมันจะครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวจะจบ stream แล้วนี่นอนหลับไปเวลามันก็จะไปเร็วแล้วนะเนี่ย อยากจะทำอะไรจะจูบเหรอ จูบเอวินเออตั้งแต่แต่งงานกันมาทุกคนยังไม่เคยเห็นฉากจูบเลยใช่ไหม รู้สึกว่าหนูมาไม่ทันทันนะเนี่ย เมืองนี้ตอนพระอาทิตย์ขึ้นจะสวยมากพระอาทิตย์ตกจะจะสวยมากเออใช่เมืองเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเนี่ยจะสวยมากๆมันจะออกเป็นแบบอาทิตย์อัสดงสี ส้มๆชมพูม่วงๆใช่ไหมล่ะ
Mm.
เออเห็นป่ะถ้าว่าแต่งงานกันแล้วเนี่ยซิมมันก็จะนอนกอดกันเห็นป่ะเห็นป่ะ <laughs> ช่างสังเกตอะไรกันเรื่องนี้ ทุกคนให้ทายว่าซิมที่เราจะสร้างต่อไปคือซิมอะไรเม้นมาหน่อยให้ทาย อ้าวค้างเหรอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว มันค้างอ่ะแป๊บนึงนะ <laughs> ทำไมเกมมันค้าง <coughs> อะไรอะเมืองสวยมากทะเลก็สวยใช่ทะเลมันสะท้อนกับแสงพระอาทิตย์เนี่ยมันก็จะสวยในตอนกลางวัน เฮ้ย เดี๋ยวทำไมมันค้างอ่ะ โอ้ my god อย่าค้างได้โปรด อืม คนที่อยู่อยู่ในแชทนี้แปลว่ามาทันนะ ไม่ไม่ไม่ต้องถามนะว่ามาทันไหม ไม่ชอบคำถามนี้เลยมาทันหรือมาไม่ทัน มันแล้วมันต่างกันตรงไหน เฮ้ย ค้าง ชิบหายแล้ว อย่าบอกนะว่าต้องจบ stream เฮ้อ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  อะไรอะข้อความถูกถอน เงอ ผมนี่ไม่อยากอาบน้ำเลยครับเพราะว่าฝนตกมาก ฝนตกแล้วหนาวมันก็ไม่อยากอาบใช่ไหมล่ะอืม พี่ระหว่างหมากับแมวพี่ชอบชอบหมาครับชอบหมาพันธุ์ไซบีเรียนหรือพันธุ์โกลเด้นก็ได้เออชอบสองสายพันธุ์เนี่ย อืม โอเคทุกคนมันเรามีข่าวร้ายจะบอกคือเกมมันค้างนะครับคงต้องจบ stream ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอโทษทุกคนจริงๆมันค้างเนี่ยไม่เห็นเหรอ ส่วนคนที่เพิ่งมาก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เออค้างอ่ะ ก็ถ้าใครมาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะเดี๋ยวจะไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายโหเซ็งอ่ะ โอเคไปละไปละ อืม แล้วพรุ่งนี้เนี่ย มาดูคลิปสร้างซิมด้วยนะครับ เฮ้อ